สวัสดีครับมาอัปเดตในสถานการณ์นะครับ น้ำท่วมนะครับที่ ตำบลนะครับโพเอนนะครับผมโพเอนอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม ก็ อยากให้หน่วยงานนะครับ เข้ามา ช่วยเหลือบ้างนะครับ ผมนี่ครับช่วยเหลือบ้างนะครับ ผม นี่ครับน้ำเข้ามาครับนะน้ำเข้านะครับ ก็ผมเห็นปูนะครับ ผมเห็นปูครับไปสระบุรีนะครับผมนะครับไปปูครับโฉบเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่โพเอนะครับ ผมเข้ามา ช่วยเหลือบ้างนะครับเนาะช่วยเหลือครับตำบลโพเอนะครับ ผม มะขามโพงโพเอนวัดจองกลนะครับแม่น้ำป่าสักครับติด แถบแม่น้ำป่าสักเลยนะครับเนี่ยครับ ก็กราบบอลนะครับ ก็นี่ก็จะน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ผมนะน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วครับผม
ไอ้น้ำมันก็กินเอากินเอา
เอออยากให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับเนาะ
ใจมึงมานั่งเงี้ย เอาเดินไป
ก็ดูหลังคานะครับในตอนนี้น้ำถึงขอบถนนนะครับนี่ครับ ดูดูดู ภาพนะครับ ผมดูภาพนะน้ำเข้านะครับ ผม
ตายจ้า
ใต้รอดแล้วครับ ผมใต้รอด ชายบ้านนะครับผม ให้ภาพบรรยายนะครับ ผมเนาะ แถวละแวกแม่น้ำนะครับริมแม่น้ำครับริมแม่น้ำป่าสักนะครับ ผมนี่ครับ
อะไรนะ
พอดีผู้บ้านไปถ่ายให้นะครับ บ้านบ้านเขานะครับ ผมบ้านเขานะครับนี่ครับ ตำบลโพเอนนะครับ ผมนี่ครับ ผม น้ำเข้านะครับ ผม ก็ หน่วยงานที่จะบริจาคน้ำอาหารแห้งอะไรก็ ว่าไปนะครับเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับเนาะผู้ใจบุญนะครับ ผมผู้ใจบุญนะครับ ผม ก็จะเป็นอาทิตย์แล้วครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
โอ้โหบ้านยายลำ
นี่ครับ วัดเวิร์ด ทั่วหมดฝั่งตรงข้ามกับวัดโพเอนนะครับ ผมวัดโพเอนนะครับ ผมทั่วหมดครับ ผมนี่ครับแถบนี้หมดเลยครับ
ปลาไม่เต็มเลยเหรอ
ไม่เหลือครับนี่ครับ อันนี้บ้านพี่แฟนนะครับ ผมบ้านพี่แฟนนะครับที่เห็นนะครับ นี่ครับ มิดเลยครับ ผมมิด
ไหนนี่เลย <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็กราบวอนนะครับกราบวอนนะครับหน่วยงานนะครับเข้ามา มาดูครับมาดูช่วยเหลือกันบ้างนะครับผม
ถ่ายยายแก่ นั่ง ถ่ายด้วยถ่ายไปด้วย ถามว่านั่งทำอะไรกัน
อ๋อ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 
ก็ไม้นี่เนี่ยมาไลฟ์สดให้หน่อเขาก็ตอนแรกนึกว่ายังไม่มานี่
ทำไมอ่ะ
ไอ้หน่อให้มาไลฟ์สดให้เขา
สู้ๆกันนะครับพี่น้อง
ทำไมอ่ะ
ชาวอำเภอท่าเรือครับผมแล้วก็ พี่น้องตำบลโพเอนมะขามพง
ก็ไลฟ์สดทั่วประเทศ
วัดจงกลนี่
ก็จะให้ตะพลก็มาช่วยเหลือ
ปากกาท่านะครับเขตนี้นะครับเนาะ ติดลำแม่น้ำครับวังแดงนะครับผมวังแดงเลย
เออเขาบอกอยู่ประกาศอยู่เมื่อกี้นะ
เออเขาว่าบ่ายสองไม่ใช่เหรอ อ่ะแล้วมาขนตู้มาขึ้นมาไล่ออกบ้างเหรอเนี่ย
โอ้ยไม่
มาไว้ที่เอามา
วัดนางคงนางคุ้มก็ทางนั้นนะครับติดแม่น้ำหมดนะครับผม นี่ครับ
มาช่วยขนของไง
เอาพริกแกงไปกินไหม
แกงอะไรใส่ไป
เนี่ย ใส่ปากเอาไหม เอาไป
ก็จะเป็นอาทิตย์น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วครับน่าจะเป็น
ไอเอิงไอเอิร์ธอ่ะ
เดินหน้าไปหน่อยเร็วเดี๋ยวค่อยย้อนมาคุยแป๊บนึงเดินไปถ่ายตรงนั้นน่ะ
อาทิตย์แล้วครับ ส่วนแอดก็ไป ไหนมาไหนไม่ได้นะครับผม
อ้าวทำไมอ่ะแล้วเราจะไปออกทางไหนอ่ะ
ก็
เราก็เอาที่เก่าเรา
ก็เอาภาพมา
เนี่ยเดินไปไปถ่ายบ้านหลังเนี้ยถ่ายนั่นน่ะ
ให้ ให้พี่น้องอัปเดต
เนี่ย
ฮะ
เมื่อวานนั่นน่ะ
ให้พี่น้องได้ดูครับพี่น้องชาวไทยได้ดูกันนะครับผม
ทำไม
เขาซื้อเรือ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมนี่ครับ
แล้วตังค์ไม่มีจะซื้ออ่ะ แต่แต่แม่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรอ่ะ
นี่ครับอันนี้แม่
ไม่มี ไม่มีเลยอ่ะ
มีติดนั่งไหม
สิ่งที่ไหนใจมีมันก็โอ้โหใจไม่ได้กระเป๋าเรามา
ไม่มี <laughs>
มีแต่เงินแท้นี่ขอเอาไปก่อนได้ไหม
นี่ครับ
เอาอย่าอย่าเพิ่งขยับสิ
บ้านแม่ยายนะครับผมอันนี้บ้านแม่ยายผมครับ
ไอเอิร์ธนอนกันไง
เนี่ยไม่นอนกันนั่งกันอยู่เนี่ยจะไปไหน
นั่นแหละดูโทรทัศน์ไปเถอะ
โพเอนครับตำบลโพเอนครับนี่ครับ
ไหนอ่ะ
ดูนะครับดูภาพนะครับผม
แล้วใครจะไปซื้อให้
อ๋อเขาสั่ง
ก็ให้น้องสาวครับถ่ายพายเรือถ่ายครับ
อะไรมาส่งอ่ะ
โอ้โหมาส่งวันจันทร์สี่พันแปด
ยอมซื้อเหรอ
ถ่ายมาอัปเดตให้
เราจะเลี้ยวกลับแล้วใช่ไหม
อืม
โอ้น้ำมันก็ไหลมาอยู่เรื่อยๆนะเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ เข้ามาได้ช่วยเหลือกันบ้างนะครับเนาะ ก็หลายพื้นที่นะครับผมที่ที่ประสบภัยครับภัย
ก็กูบอกให้อีเจียอีอี
พิบัติน้ำท่วมนะครับผมเนาะ
อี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 แก้วไลฟ์สดให้กูหน่อยอีหาล่ะ
หลายที่หลายจังหวัดนะครับผมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม
ทำไมไม่รู้มาช้ามาโทรไปอ่ะ
<laughs> ใครนอกนะ
อีใจกลัวอีใจกลัว อีใจไม่เคยไปนะแม่
ดูครับมิดเลยครับผม
ใจก็ไม่เคยนะ
กลัวแหละเนาะ
ระวังงูเงอกันเด้อ
สุดยอดครับสุดยอด เป็นแบบปีห้าสี่เลยครับเป็นแบบปีห้าสี่นะครับผมแม่น
มันยังไม่ไปหรอก
ถ้าฝนตกอีกอะไม่แน่
แล้วเมื่อคืนฝนก็ตกแรงด้วยครับเดี๋ยวก็น้ำลงมาอีกครับเดี๋ยวก็ปล่อยน้ำลงมาอีกครับผม
แต่ตอนนี้ฝนยังไม่ตก ได้อยู่
น้ำไหลแรงด้วย
อืม
อย่างไรก็
เอ๊ เอ๊
ฝากพี่น้องชาวไทยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมเนาะ รักกันสามัคคีกันครับผม
โอ้ยดู
คนไทยไม่ทอดทิ้งกันนะครับผมไม่ทอดทิ้งกันครับพี่น้องชาวไทยไม่ทอดทิ้งกันครับ
เออ น้ำมันไหลฝั่งนี้เนาะ
น้ำมันไหล
น้ำมันดัน
ไปหมดแล้วโอ้สบายไหมเอ้า
โอ้โห
สบายไหม
ลูกพ่อหลวงนะครับเนาะพวกเราเป็นลูกพ่อหลวงครับผม
อยู่กลางแม่น้ำ
บ้านที่บ้านไม่มีอะ แล้วยังไม่ปล่อย ฮะ ก็อยากได้เหมือนกันนะ
นี่ครับแถบบ้านแม่ยายผมครับแม่ยายแอดนะครับผมนี่ครับไม่เหลือเลยครับ
ได้หลายคลิปเลย
ก็น่าจะปล่อยน้ำลงมาอีกนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแล้วเมื่อเช้าก็ตกอีกครับผมฝน แอด Nao Channel ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับพี่น้องอำเภอท่าเรือครับและพี่น้อง เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักและพี่น้อง ที่ภัยพิบัติน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมิและโคราชนะครับผมเนาะ แอด Nao Channel ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม สู้ๆกันครับเนาะจับมือไปด้วยกันสู้ๆครับผม นี่ครับให้ผมให้เขาถ่ายให้ครับถ่ายรีวิวมาให้นะผมให้ให้พี่น้อง ได้ชมกันครับ
ใครว่าสีส้มนะเขาจะ
ที่ถ่ายคือวัดโพเอนนะครับผมแถวโพเอนนะครับผม
ใจกูไปไม่ได้
งั้นเราเราต้องจอดตรงนี้ใช่ไหม
อำเภอท่าเรือนะครับผม
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องเข้าข้างในอีกเดี๋ยวก่อน
อะไร
เดี๋ยวก่อนแป๊บ
อ่าแล้วเราจะไปยังไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันต้องดันเรือออก มึงอะเดี๋ยวนั่งเต็มเลยอะ
ใกล้กันครับเข้ามาถึงได้นะเขาน่าจะเข้ามาถึงได้นะครับปู่มามุนีครับเห็นปู่มาเพราะว่ามาสระบุรีนะครับผมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปู่ลง มีเวลาก็ก็โฉบเข้ามามาได้ครับผมโฉบโฉบมาเลยครับโฉบมาได้นะครับผม โฉบมาช่วยเหลือพี่น้องชาวตำบลโพเอนนะครับผม ตำบลโพเอนวัดจงกลนีวัดมะขามโพงนะครับเนาะ
ก็หมดแล้ว
จะซื้อกับข้าวกันยังไงวะ
ก็ออกมาตึงนอกอะเดี๋ยว
โอ้
ไปไปตลาดเนี่ย
ก็สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สู้ๆกันนะครับ พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับผม สุดท้ายนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Nao Channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ Nao Channel กราบสวัสดีครับผม